เก็บเห็ดระโงกครับ มีแต่ไข่มันครับ จากสิบไข่นี่แหละเบิ่งครับพูนหลายๆ
ยั่วๆจ้า
นี่ครับ เรียงกันเป็นแถวเลยครับ เก็บเอาเก็บเอาครับ ดอกเน่าก็มีครับข้างๆกันนะครับ นี่ครับพี่ครับ ดอกเน่าเต็มเลยครับ
มันกำลังจะเกิดอยู่นี่
ไข่บักใหญ่นะครับ เบิ่งกระตาครับ
โอ้ ก็เอาจ้า